สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมามีอีเปนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวมามีจะมาแชร์วิธีการป้องกันไม่ให้ลูกเป็นผื่นผ้าอ้อมค่ะส่วนตัวที่เลี้ยงน้องวิกเตอร์มาเนี่ยใช้แพมเพิร์สมาตลอดเลยนะคะตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึงตอนนี้3เดือนน้องก็ยังไม่เคยเป็นผื่นผ้าอ้อมเลยซึ่งจริงๆแล้วอาการผื่นผ้าอ้อมเนี่ยมันเป็นอาการของผิวหนังอักเสบอะค่ะในบริเวณที่สัมผัสกับผ้าอ้อมอะเนาะซึ่งมันก็เกิดได้หลายสาเหตุนะคะเช่นเวลาที่เราใส่แพมเพิร์สให้เขาแล้วเขาแบบขยับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเกิดการเสียดสีไปมาถูกไหมอันนี้ก็เป็นสาเหตุของผื่นผ้าอ้อมได้นะคะหรือว่าใส่ไปนานๆแล้วแบบไม่ได้เปลี่ยนให้เขาเงี้ยมันก็จะมีความแบบอบร้อนชื้นเหนอะหนะอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเขาอาจจะระคายเคืองปัสสาวะหรือว่าอุจจาระของเขาเองก็ได้พวกนี้ก็คือเป็นสาเหตุของผื่นผ้าอ้อมหมดเลยคือมามีก็อยากแนะนำให้ป้องกันจากสาเหตุนะคะก็คือเปลี่ยนเพิร์สให้น้องบ่อยๆอย่างถ้าเป็นฉี่3ชั่วโมงก็จะเปลี่ยนทีนึงนะคะหรือว่าถ้าเป็นอุนจิอุจิออกมาอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนทันทีและอย่างที่แม่ๆไม่ควรมองข้ามนะคะหรือว่าหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยยังไม่รู้นะคะก็คือการบำรุงผิวก้นน้องนั่นเองอย่างมามีจะใช้สเปรย์บำรุงก้นของบัมบัมนะคะนี่เลยตัวนี้เขาเป็นสเปรย์ที่มีสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นะคะก็จะมาจากส้มออร์แกนิกนะคะแล้วก็มีใบโรสแมรี่ก็คือปลอดภัยกับผิวก้นของลูกน้อยแน่นอนนะคะแล้วก็กลิ่นคือดีมากทุกคนเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆของส้มนะคะแล้วก็จะมีเจือวานิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นกลิ่นหอมหวานๆอ่ะเขาก็จะบำรุงนะคะเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะทำให้น้องเนี่ยสบายก้นนะแล้วก็ลดการระคายเคืองแล้วก็ช่วยลดการอักเสบนะคะแล้วก็ลดรอยแดงจากการเสียดสีของผ้าอ้อมค่ะสำหรับวิธีใช้นะคะก็ใช้ทุกวันเลยค่ะทุกคนเนื้อเขาจะเป็นน้ำเบาๆค่ะซึมไวสัมผัสดีมากนะคะมีความลื่นๆเบาๆหอมๆมาทุกคน และเวลาใช้ตัวนี้นะคะก็คือหลังจากที่เราอาบน้ำน้องเสร็จแล้วนะคะก็ซับตัวให้แห้งก็จะฉีดสเปรย์ก้นบัมบัมตรงนี้ค่ะลงไปที่ฝ่ามือของแม่นะแล้วก็ลูบนวดไปที่ก้นนะคะ ที่ขาหนีบนะคะตรงแบบมิชลินของน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่ปิกาจูนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยฉีดไปตรงๆอ่ะน้องอาจจะตกใจได้เนาะ เสร็จแล้วนะคะก็รอให้ซึมเข้าผิวลูกสักแป๊บหนึ่งค่ะไม่ต้องล้างออกพอซึมแล้วนะคะผิวก้นน้องเนี่ยก็จะแบบลื่นๆนะคะไม่แห้งค่ะแต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะเลยแล้วลูกเขาก็จะแบบว่ามีความสบายก้นนะทุกคน และที่สำคัญก้นน้องเนี่ยหอมนะคะไม่มีกลิ่นอึติดด้วยพอเราฉีดสเปรย์ปุ๊บนะคะทีนี้เนี่ยเราก็ทาครีมตามบริเวณขาหนีบนะคะเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ลดการเสียดสีทีนี้ก่อนใส่เพิร์สนะคะก็เช็คให้ดีก่อนเนาะว่าตัวลูกเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วนะคะทีนี้ก็ใส่เพิร์สให้เรียบร้อยค่ะ แล้วมามีนะคะก็ใช้สเปรย์ก้นบัมบัมอันเนี้ยฉีดให้น้องทุกครั้งเลยนะคะที่เปลี่ยนเพิร์ดไม่ว่าจะเปลี่ยนกลางวันกลางคืนรอบไหนก็ตามนะคะจะใช้ทุกครั้งเลยเรียกได้ว่ามีติดแบบไว้ทั่วทุกมุมที่เราจะเปลี่ยนเพิร์ดให้น้องอ่ะมีไว้ทุกตะกร้าเลยจริงๆจะบอกว่าพอใช้สเปรย์ก้นบัมบัมแล้วเนี่ยแม่ลืมการใช้พวกครีมแก้ผื่นผ้าอ้อมอะไรอย่างนี้ไปเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วการทายาอะไรเงี้ยมันก็เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเนาะแต่ว่าถ้าน้องเป็นผื่นผ้าอ้อมแล้วเนี่ยก็สามารถใช้สเปรย์บัมบัมตัวนี้ได้นะคะแต่ว่าอาจจะต้องใช้ติดต่อกันสักระยะหนึ่งสักนิดหนึ่งอะเพราะว่าตัวนี้เขาไม่มีสเตียรอยด์นะแต่ว่าถ้าเราใช้ให้ลูกไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะพวกแบบว่าผดผื่นผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะหายเนาะแล้วก็จะไม่กลับมาเป็นอีกใช้ได้ตั้งแต่น้องแรกเกิดเลยนะคะจนถึงโตจนถึงแบบว่าถ้าเขายังใส่เพิร์ดอยู่ก็คือใช้ได้ตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นแพมเพิร์สสำเร็จรูปนะคะหรือว่าจะแบบผูกผ้าอ้อมเอาเองอ่ะก็ใช้ตัวนี้ได้เอาเป็นว่าตัวนี้คือแนะนำมากๆเลยค่ะทุกคนอีแบบเคยแนะนำไปในคลิปของ10อย่างของ baby ที่ต้องมีอ่ะบ้านอีแบบก็ให้น้องวิกเตอร์ใช้ตลอดเลยนะคะตั้งแต่แรกเกิดผิวก้นน้องเนี่ยคือแบบนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็สุขภาพดีและน้องก็ไม่เป็นผื่นผ้าอ้อมแม่ๆคนไหนที่สนใจนะคะหาซื้อได้ทาง Line bumbumbaby นะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้แล้วก็ใน Facebook ของทางแบรนด์นะคะโอเคสำหรับวันนี้มามีก็มาแนะนำวิธีป้องกันผื่นผ้าอ้อมสำหรับ baby กันเท่านี้นะคะแม่ๆก็ลองเอาไปใช้ดูยังไงวันนี้มามีลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วก็ติดกระดิ่งด้วยค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย